มาแล้วนะครับสำหรับ อี พี ต่อไป อี พี ที่เท่าไหร่ลืม
ดูที่คลิปจบเรื่อง
มานะครับ ใช่ มามา คราวนี้จะทำอะไรกัน คราวนี้ทำอะไรกันทำโอ้ลืมไปทำชั้นใต้ดินให้เสร็จนี่ ประเด็นคือขวาน มีหินมีคมมะหินมีคมมีมะ ขอหน่อย บันไดเป็นบันไดหินเลยก็ได้ หรือไม่ต้องไม่ต้องทำให้มันสวยอะ ขอแค่ให้ขอแค่ให้มันอยู่ได้ก็พอ หรือจะเอา ตอนนี้มีบันไดอยู่ อ่ะแล้วประตูบ้านถูกปิดไปเรียบร้อย ใครก็ได้ขุดประตูบ้านใหม่ให้หน่อย
ขอไปปลูกต้นไม้ก่อน ต้นไม้
มีหินมีคมไหมขอหน่อย
หินมีคม แป๊บนึงนะ
มีอยู่มีอยู่ไหม บอกหน่อย
มีอยู่หนึ่งอัน
ขอ
โอเค
จะได้ไปขุดมาเพิ่ม เอาให้เมล็ดพันธุ์ผลไม้ด้วยเหรอ
ใช่
อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหาตรงหินมีคมก่อน อ๋อ เจอ jungle แล้ว มันไปทาง มันอยู่ทางไหนอะหลังบ้านเหรอ ที่เดินมา เดินมามั่วๆนะครับ jungle ในตรงนี้ใช่ไหมที่เจอ ขอขุด ขอเก็บหินมีคมมาเยอะๆเลยนะคะ เพราะแถวนี้มันคือสถานที่ของหินมีคม โอ้ยเผลอตีวัวอีก จริงๆจะไม่ได้ทำร้ายเลยนะ แต่มันจำเป็นจริงๆ
มีถ้ามีกับดักก็เอากับดักมาด้วย
ได้ กับดักมันเป็นยังไงอะอยากรู้คือ คือมันสปอนยังไง มันจะเป็นรูปแบบ มันจะเป็นแบบนั้นเลยเหรอ มันแบบกับดักปกติเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอไปขุด
ใช่
โอ้หินมีคมเยอะมาก ขอเอาแค่นี้พอละกัน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ จะจำทางไว้ว่าอยู่หลังบ้านหรืออยู่หน้าบ้าน มันอยู่ทาง หลังบ้าน มันจะอยู่หลังบ้านนะครับ โอเคนะครับมา โอเคมาแล้วนะครับ ขอไปนอนเพิ่ม energy ก่อน มา เอาทางเข้ายังถูกปิดอีกเหรอ
หืม
ยังปิดทางเข้าบ้านอีก เพราะคือไม่ เดี๋ยวขอเข้าไปนอนเพิ่ม energy ก่อนนะครับ ขอเข้าไปตอน energy เต็มเลย โอเคนะครับ กลับมาแล้วตอนนี้เดี๋ยว โอ้ไม่มีโอ้บ้านหัวล้าน บ้านไม่มีด้านบ้านแบบเนี้ย
สวัสดีพ่อ
เดี๋ยวขอขุด
พ่ออยู่ข้างบนพ่อ
พ่อค้าอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขอขุดบันไดไปก่อน
ใช่
เออ อ่ะ ขอ ขอวางบล็อกดินตรงนี้ อ๋อ นึกว่าใครมาผลัก แล้วก็เอาบันไดหินมาวางตรงนี้ มีอีกบล็อกหนึ่งมา บล็อกหมดแล้ว ช่วงอ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แบบนี้เลย เอาบันไดหินขึ้นไป นู่นป่า jungle อยู่ใกล้มากเลย
ไหน
ข้างหลังนู่นเห็นเห็นป่า jungle ใช่ไหม
นั่นเหรอ
อืม วันนี้ก็ต้องไปตัดไม้ กี่โมงแล้วเจ็ดโมงในเกมของสี่โมงของจริงนะสี่โมง ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงเพื่อนผมหรือเปล่านะครับ แต่คือผมได้ยินชัด ไม่ไม่ได้บอกว่าพูดเบานะ ถ้าใครไม่ได้ยินก็อาจจะนึกว่าผมคุยกับคุยคนเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปจ่อเลยดีกว่าเฮ้ยลืมบอกไปซะสนิทเลยเหมือนลืมบอกให้กดติดตามเพื่อนผมไปเลยนะครับ going lu เริ่มขวาบน ไม่รู้ อี พี ที่เราลืมบอกไปหรือเปล่าแต่คือทุก อี พี นะครับถึงผมจะไม่ผมถึงผมจะลืมบอกผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องไว้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วไปทำอะไรที่ jungle ฮะไปทำอะไร
ไปขโมยของ
สงสัย หรือจะไปขโมยของหรือจะโดนมันขโมยของ
จะดูไหมขโมยของ
โอ้ยอะไรเนี่ยหืมเดี๋ยวนะอ๋อต้นไม้โตต่อหน้าต่อตา ตกใจนึกว่า monster มาตี เดี๋ยวนะทางเข้าก็ยังไม่ได้ทำเลยนี่ ลืมไปได้ไง ขอเปลี่ยนทางเข้าก่อน ทุเรศมาลืมทางเข้า
ทุเรศ
มาเดี๋ยวจะทุบประตูเก่าทิ้งไปแล้ว แล้วก็เอาประตูเก่าอันนั้นแหละมาวางแทน มาวางข้างหน้าบ้านแทน อืมโอเคประตูย้ายประตูได้แล้ว
กับดักขาด
มันไม่ได้คือถ้าสมมุติทำแบบนี้แล้วตรงนี้ มันต้องเป็นบันไดแบบนี้โอเคไม่เป็นไร ทางลงอาจจะแปลกๆหน่อย
กับดักขาดเยี่ยมเลย
แต่อย่าลืมมาทำชั้นใต้ดินต่อด้วยนะ แต่ขอเคลียร์ต้นไม้ตรงชั้นใต้ดินก่อน คือช่วงนี้ตอนนี้ต้นไม้มันทำลายยากกว่าอีกกว่าเดิมอีกทุกคนก็น่าจะรู้นะมีกิ่งไม้เนี่ย ซึ่งมันเล็กมากๆบางทีอาจจะเผลอไปตีเพื่อนก็ได้ คือใบไม้อะมันจะเดี๋ยวมันร่วงเองนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดกิ่งก่อน
เรากำลังกลับบ้านแล้ว
ได้ไม้มาเยอะไหมหรือไม่ได้มาเลย
ไม่ได้เลย
งั้นก็รีบไปตัดไม้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดก่อนสิบโมง เวลาเกมนี้มันเพิ่มเร็ว มันเพิ่มเร็วมากๆ
อืม
ถามเพื่อนหน่อยอยากให้สุ่มกาชาอยากให้ทำคลิปสุ่มอีกมะสุ่มกาชาเกลือ
ไม่แล้ว
ถ้าจะทำอาจ
แล้วแต่เพื่อนแล้วแต่นายเพื่อน
อาจจะไปทำเกมดราก้อนบอลโดคังก็ได้เก็บยาวๆแล้วก็ไปสุ่มเกลือทีเดียว แบบนี้จะพอได้เกลือที่หัวร้อน
เออ
แต่ดีนะตู้ตู้ดราก้อนบอลฮีโร่ใหม่นั้นดราก้อนบอลฮีโร่ อี ซี เอ ได้มัน
แล้วถามหน่อยคลิปซีรีส์นั้นจะลงแต่ละวันหรืออะไร
ซีรีส์อะไร
ซีรีส์อันเนี้ย Mini World
ก็ลงทีละวันไงเพราะคืออันซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่แบบผมอัดเก็บไว้อยู่นะครับผมลืมบอกทุกคนไปเลย
โอเค
ผมอัดคลิปเก็บไว้อยู่ในวันเดียวแล้วผมจะลงทุกๆวัน จน คือแต่มันจะอาจจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมไม่ลงทุกๆวัน ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ คือตอนนั้นคือมันเป็นช่วงถึงถึงช่วงหลักแล้วอะ ถึงเวลาหลักแล้วอะผมจะไม่ได้ลงทั้งวันแล้ว คือยกเว้นผมอัดคลิปดองไว้อีก หรือจะให้สุ่มเกลือนิเมสไตล์ก็
แล้วแต่นายเลยเพื่อน
สาม สามเปอร์เซ็นต์มันเหมือนแบบ มันเหมือนได้สามเปอร์เซ็นต์แบบได้ยากอะสามเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เหมือนกันทำไมสามเปอร์เซ็นต์ได้ยากมาก แต่โชคดีนะได้ตอนเก้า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  ฝนตกผู้กลางวันกลางคืนเอ้ยผู้ฝน มาเลยผู้ฝน มาแล้วนะครับ
มาแล้ว
แล้วอย่าง ลืมแล้วอีกอย่างจะอะไรอีกเนี่ย ขอขอบ่นเรื่องคลิปสุ่มเกลืออีกเลยเอ้ยไม่บ่นแล้วไม่รู้ว่าจะบ่นอะไรเกี่ยวกับคลิปสุ่มเกลือ แต่ส่วนตัวผมเกลียดคลิปสุ่มเกลือ เดี๋ยวจะจะไปทำ playlist
จ่ายแล้วก็เกลียด
อาจจะไปทำคลิปเพอาจจะไปทำ playlist สุ่มเกลือเลยนะครับ เพราะน่าจะน่าจะมีแบบคลิปสุ่มๆแบบนี้ก็อาจจะมีเยอะอยู่แต่แค่อาจจะนานๆมาทีนะครับ ที่ยืนนี่คือยืนครับไม้อยู่
แป๊บนั้นเราขอปลูกปลูกต้น jungle ก่อน
ไปตัดมาไปขโมยของเขามาอีกเหรอ
ไปขโมยเมล็ดผลไม้มา
แต่จะว่าไปหลังคาก็ต้องปิดด้วยนี่ ขอปิดหลังคาก่อน
มีมีที่ตักน้ำไหม
มี
แต่แครอทได้แล้ว
ถ้ามีทองแดงอยู่สองก็ไปคราฟเลย ก็คราฟได้นะ หรือจะยืมก็ก็คือ พูดไม่ถูกนะ เดี๋ยวค่อยพูด จะพูดไม่รู้แล้วลืมแล้วว่าจะพูดว่าอะไร แต่รู้แค่มาช่วยตกแต่งชั้นใต้ดินเถอะ ไม่ใช่ช่วยตกแต่งหรอก มามาช่วย มาช่วยแบบเคลียร์ชั้นใต้ดินก่อน จะได้ทำเป็นชั้นใหญ่ๆหรืออาจจะเอาที่นอนย้ายมาอยู่ชั้นใต้ดินก็ได้นะ
เหนือชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินอาจจะเป็นชั้นหลักเลยก็ได้ ในตอนเนี้ย ถ้าทำเสร็จนะ ชั้นใต้ดินจะเป็นชั้นที่ไม่มีกระจกเลยนะ แต่ในอนาคตอาจจะเป็นชั้นอควาเรียม เล็กๆ บอกว่าในอนาคตไม่ใช่ตอนนี้ ไม่มีใครฟังผิดกันนะ บอกว่าในอนาคต อาจจะเป็นอควาเรียมขนาดเล็ก น่าสนใจมะ
แล้วเราก็ไปขโมยอันนั้นมาได้แล้วด้วย จากป่าดงดิบ
มาช่วยขุดข้างล่างก่อนเถอะ ขออย่างเดียว
ได้กับดัก
ก็ดีอยู่แต่เดี๋ยว โอเคยังเหลือเวลาอีก คือถ้าสมมุติมันถึงเวลาหกโมงในเกมเมื่อไหร่ คือผมต้องรีบขึ้นไปเลยนะครับ เพราะไม่งั้น monster ตรงนั้นมันจะมาจัดการ แล้วถามว่าทำไมถึงผมยังไม่อุดเป็นบล็อกเลยอะไม่เอาบล็อกไม้มาอุดเลยอะยัง รอก่อน ผมยังไม่เอาบล็อกไม้มาอุดหรอก รอขุดอะไรให้เสร็จก่อน โอเค ต้องโอเคอยู่แล้ว เพราะไม่มีใครพูด มาขอนอนเพิ่มค่าอาหารก่อน โอเคนะครับ มาแล้ว มาช่วยกันขุดข้างล่างหน่อย ขอคำเดียว ขอแค่ให้ช่วย เอาขนาดไหน เอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือเอาเป็นขนาดเท่ากับฐานข้างบนเลย
เรารีบเข้าไปอะ รีบเข้าไปนอน
เออ ลืมเลยลืมเลย
monster มันตื่นแล้ว
ลืมเลย นึกว่าเช้าแล้ว ตกใจ นึกว่าเช้าแล้ว ไม่ได้สังเกต
ลืมเลยอาหารได้นานแล้ว
อันนี้คือหกโมง
อาหารได้นานแล้ว
มามามา เดี๋ยวเอาเป็นขนาดเท่าฐานข้างบนเลยดีมะ เอาไปขนาดเท่าฐานข้างบนดีไหมไอ ไอชั้นใต้ดินอะ ไม่รู้ว่าเสียงหมาเห่าเข้ามาหรือเปล่าเอาแบบนี้ไหมหรือเอาแบบสี่เหลี่ยมปกติ เลือกมา
สี่เหลี่ยม แต่ขอกว้างๆใหญ่ๆหน่อย
โอเคถ้าสี่เหลี่ยมก็โอเคมา คือมันจะไม่ใช่ขนาดเท่าฐานปกติแต่อาจจะใหญ่กว่านิดหน่อย เห็นเขาว่านิดหน่อยแล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนยัง โอ้เจอเจอหินด้วย คือเอาเป็นแบบ
jungle ที่เราปลูกอยู่ไหนแล้ว
ออกจากห้องทำไม
อะ เราไม่ได้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเข้ามาใหม่ เมื่อกี้เพื่อนหลุดนะครับประเด็นคือ pickaxe พังแล้วไม่เป็นไรเอ้ยไม่ใช่ pickaxe พัวมาครับใหม่ใช้อย่างสิ้นเปลืองเลยอะ ใช้แบบสิ้นเปลือง คือมันเป็นสี่เหลี่ยมนะอย่าไปโดนฐานข้างบนหลอกตานะคืออันนี้คือทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อย่าไปโดนฐานข้างบนหลอกตานะ แต่ประเด็นก็คือพื้นล่ะ พื้นจะเอาไงดีพื้นจะเปลี่ยนพื้นหรือเอาเป็นปกติก่อนตอนเนี้ย เอาเป็นปกติก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยมีงบอะไรมาก แต่ตอนนี้หาคืออาหารมันไม่ค่อยจำเป็นแล้วตอนเนี้ย มันใช้นอนแทนได้อยู่ แต่แค่ขอถามว่าตอนนี้ทำไปทำอะไร บอกหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่
ไปหา
อาหาร
เมล็ดเมล็ด ของในป่า jungle นั่นแหละไปขโมยนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวขอทำคนเดียวไปก่อนนะ แล้วพอมาแล้วมาช่วยขุดด้วย พอกลับมาแล้วมาช่วยขุดด้วยนะ
อืม
เพราะชั้นใต้ดินมันจะเป็นชั้นที่ใหญ่เหมือนจะใหญ่ที่สุดเลยมั้งใหญ่ที่สุดใน ทุกชั้นเลยอะ
มั้งนะมั้ง
ไม่มั้งอะของจริงใหญ่กว่าฐาน
มั้ง
เป็นชั้นที่ต้องใหญ่กว่าฐานอีกชั้นใต้ดิน เพราะถ้าเป็นถ้ามันเป็นขนาดเท่าฐานมันจะเล็กกว่าเดิมถ้าเป็นขนาดสี่เหลี่ยมก็ใหญ่กว่าฐาน ก็มาเลยเดี๋ยวจะทำ แล้วเดี๋ยวพื้นข้างบนในอนาคตอาจพื้นข้างบนหัวอาจจะแก้นะครับอาจจะเอาเป็นพื้นไม้แล้วแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ขอเป็นพื้นแบบ ของสถานีอวกาศไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตค่อยแก้ทีหลัง คิดว่าจะได้แก้มะ
อุ๊ย
คิดว่าในอนาคตจะได้แก้ไหมถามเนยหยุด หยุด
โอเค
หยุดก่อน คิดว่าในอนาคต
เราจะเอาแครี่
พูดดี อย่าไปพูด พูดดีๆเถอะ
โอเค
พูดว่า ค่ะ แล้วก็ลี่ เข้าใจไหม
อืมค่ะลี่โอเคค่ะลี่
พูด แสดงว่าชอบดูคนคนนั้นเยอะนี่
ละ
ถึงพูดตาม ไม่ต้องพูด
อืม
โห ขุดอะไรเนี่ย เสียงขุด
เสียงขุดขั้นสุดยอด
เอาอ๋อนี่ไงวนกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ทาง ทางข้างใต้วนกลับมาที่เดิมแล้ว ได้เวลา ขุดตรงกลางแล้ว ได้เวลาขุดตรงกลางต่อแล้วนะ
อืม
พวกคิดว่าพวกพังก่อนมะ ถ้าทางจะพังก่อน ถ้าเป็นพวกไทเทเนียมนะ ขุด ขุดสนุกเลยอะขุดมันเลยอะ แล้วถ้าขุดเสร็จนะ เราก็จะรู้เลยว่าห้องใต้ดินมันใหญ่มากกว่านี้อีก มันจะรู้จะรู้สึกว่าใหญ่มากๆ ถ้าขุดเสร็จ ตอนนี้ก็ขุดๆไปก่อนเถอะ แล้วอีกอย่างนะ อย่าลืมปักท็อตด้วย มาช่วยกันขุดเรามาช่วยปักท็อตด้วยนะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะคะ คลิปหน้าน่าจะเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย